สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะกับรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ สิบสาม ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการนะคะท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์ค่ะโดยคุณสมส่วนสาสินนิติกรชำนาญการพิเศษช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนผู้คิดมิตรคู่โรงเรียนท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศวลิสลุตาตามตะคุช่วงของรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศธานินขุนนนท์ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศจากโรงเรียนบ้านสระเพลงกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินและช่วงสุดท้ายของรายการค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครูโดยท่านดำเนินเพียรค้า ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ